ก็เปิดให้บริการอย่างเป็นทางการแล้วนะครับสำหรับตัวเกม Bleach Soul Resonance ซึ่งในวันนี้ครับเราจะมาแนะนำ tier list ตัวละครในช่วงเริ่มต้น และ meta การจัดทีมตัวละครสำหรับผู้เล่นใหม่กันนะครับว่าในช่วงเริ่มต้นเราควรหาตัวละครอะไรจัดทีมในรูปแบบไหน และตัวเกมมีกาชาในช่วงเริ่มต้นกับวิธีการรี ไอ ดี ได้ในรูปแบบอะไร ถ้าพร้อมกันแล้วก่อนไปรับชมคลิป ฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์แล้วถ้าเพื่อนๆชื่นชอบ ผมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ และสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย Over Top Up มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ ก็ขอฝากกันไว้ด้วย อยากเติมเกมต้องร้าน Over Top Up หากคุณต้องการเล่นเกม พี ซี ในขณะที่อยู่นอกบ้านพร้อมความหน่วงระดับต่ำและคุณภาพ หนึ่งพันแปดสิบ พี ลองใช้ โอ เอส Link จาก แอล ดี Player ดูสิ เพื่อเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ของคุณจากระยะไกลได้ทุกที่ทุกเวลา และหากมีผู้ใช้ โอ เอส Link ใหม่มาติดต่อแฟนเพจ โอ เอส Link และบอกชื่อช่องสักนิดคุณจะได้รับ วี ไอ พี ฟรีไปเลย หนึ่ง เดือน ไม่อยากพลาด อย่าลืมดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันนะครับ โอเคครับเพื่อนก่อนอื่นเลยนะครับ ขอพาเพื่อนนะครับไปทำความเข้าใจในส่วนของระบบ และก็การจัดทีมตัวละครกันก่อนที่เราจะไปทำการจัด tier list ตัวละครนะครับเพื่อที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถจัด tier ตัวละครได้ง่ายหรือว่าเข้าใจในส่วนของการหาตัวละครในช่วงเริ่มต้นเนี่ยได้ง่ายที่สุดนะครับต้องบอกอย่างนี้ครับผมว่าตัวเกม Bleach Soul Resonance เนี่ยก็จะเป็นตัวเกมแนวแอคชั่นนะครับผมที่จะเป็นการกึ่งสำรวจนะครับแล้วก็จะเป็นการต่อสู้ศัตรูนะครับตาม stage ต่างๆของทางตัวเกม ซึ่งเพื่อนๆเนี่ยจะต้องเล่นเริ่มต้นกันก่อนนะครับจนมาถึงบทที่ หนึ่งขีดเจ็ด นะครับเพื่อที่จะทำการปลดล็อกในส่วนของระบบของกาชา เมื่อเพื่อนๆปลดล็อกแล้วครับตัวเกมจะมีการแจกกาชาให้กับเพื่อนๆเนี่ยในช่วงเริ่มต้นให้เราสุ่มนะครับสูงสุดอยู่ที่ประมาณสามร้อย ครั้งเรียกง่ายว่าเพื่อนๆสามารถหาตัวละครการันตีได้เลยเนาะและนอกจากนี้ครับเมื่อเพื่อนๆได้กาชาไปเรียบร้อยแล้ว ในการจัดทีมครับตัวละครภายในเกมเนี่ยเราสามารถวางได้สูงสุด สาม ตัวละคร ซึ่งแต่ละตัวละครเขาจะมีคุณสมบัติที่แตกต่างกันนะครับสังเกตสัญลักษณ์ตรงนี้ครับนี่อันนี้คือวิญญาณ อันนี้คือต่อยนะครับผมอันนี้ก็เป็นการฟาดฟัน ซึ่งในทีมครับแบ่งอะไรบ้างครับก็คือทีมสายฟัน สายต่อย สายทะลวง ทีมเริ่มต้น ทีมลูเคีย แล้วก็ทีมปานกลางครับอะไรก็ได้เอามาจัดทีมนะครับถามว่าทำไมต้องมีในส่วนของทีมลูเคีย เพราะว่าตัวละครลูเคียครับเป็นตัวละครที่เราสามารถเติม สามสิบห้า บาท และได้ตัวละครลูเคียที่เป็นระดับ เอส อาร์ ไปได้เลย แต่ถ้าเพื่อนอยากจะสุ่มกาชาเนี่ยสุ่มได้เหมือนกันนะครับผมซึ่งกาชาในเกมครับจะมีอยู่ทั้งหมด ห้า ตู้ประกอบไปด้วยนะครับตู้แรกคือตู้ Pick Up หรือว่าตู้ Limited นั่นเอง ซึ่งในส่วนของตู้นี้ครับเราจะต้องใช้ตั๋วพิเศษในการสุ่มหรือว่าตั๋ว Limited กรณีในการสุ่มตู้นี้ครับก็จะเป็นการได้รับตัวละครอิจิโกะบังไคสายฟันนะครับโดยที่ตัวละครเนี่ยจะมีการันตีอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ ครั้ง และในตู้นี้จะไม่มีตัวละครอื่นๆนะครับผมก็คือมีแค่ตัวอิจิโกะที่เป็นตัวละครระดับ เอส อาร์ เท่านั้น แต่จะมีโอกาสได้รับตัวละครระดับ เอส อาร์ ตัวอื่น ซึ่งเราสามารถจัดทีมได้หลายทีมในกรณีที่เราอยากจะจัดทีมนอกเหนือ meta นั่นเอง ตู้ต่อมาก็คือตู้ที่ สอง นั่นก็คือตู้การ์ดความทรงจำนะครับหรือว่าการ์ดประจำตัวของตัวละครอิจิโกะเช่นเดียวกันครับ rate ก็พอๆกัน การที่ตัวละครจะเก่งได้ครับ เราจะต้องทำการใช้ตัวละครแล้วก็วางการ์ดประจำตัวละครกับตัวละครเหล่านั้น แต่ในส่วนนี้ครับเอาไว้ละในฐานที่เข้าใจนะครับว่าใครอยากจะลองเสี่ยงดวงสามารถสุ่มได้ครับ เพราะว่าคุณสามารถใช้เพชรภายในเกมหรือว่าหยกวิญญาณในการสุ่มได้ โดยที่ rate ก็จะใช้อยู่ที่ประมาณเกือบเกือบสองพัน หรือว่า สามพัน ถ้าจำไม่ผิด แต่ถ้าเพื่อนๆคิดว่าจะเติมอยู่แล้วนะครับ ก็สามารถสุ่มอิจิโกะได้ แต่ส่วนตู้ที่ผมอยากจะแนะนำให้ทุกคนสุ่มนะครับ ก็จะมีทั้งหมด สอง ตู้ นั่นก็คือตู้ Standard หรือว่าตู้ถาวร ซึ่งตู้นี้นะครับ ก็จะมีการการันตี เอส เอส อาร์ ให้แน่นอนในการสุ่ม ห้าสิบ ครั้ง แล้วก็จะมีการมอบตัวละครที่เราต้องการนะครับ หนึ่ง ตัวในกรณีที่เราสุ่มครบ สามร้อย roll นั่นเอง ในตู้นี้ครับมีตัวละครอะไรบ้างครับ ก็มีอยู่ทั้งหมด หก ตัวละคร ซึ่งแต่ละตัวละครอยู่ใน tier อะไร เดี๋ยวเรามาจัดทีมไปพร้อมๆกัน และตู้ที่น่าสนใจอีกหนึ่งตู้ครับ นั่นคือตู้กำหนดเอง หรือเรียกง่ายครับว่าเลือกปรารถนาตัวละครที่เราต้องการ โดยที่ตู้นี้เราสามารถเลือก หนึ่ง ใน หก ตัวละครที่เราต้องการ เรียกง่ายว่าตัวละครใน roll การันตี สามร้อย และก็ตัวละครในการสุ่มกาชาในตู้ถาวรนั่นเอง เราสามารถเลือกได้เลยนะว่าเราอยากจะได้ตัวละครอะไรนะครับผม และอย่างสุดท้ายก็จะเป็นตู้การ์ดแบบเลือกเช่นเดียวกันว่า เอ้ย เราได้ตัวละครมาแล้ว เราจะหาการ์ดตัวละครอะไรกันดีนะฮะ อันนี้คือเหล่าตู้เริ่มต้นของทางตัวเกม แต่หลายๆคนสงสัยว่า เอ้ยพี่ แล้วผมเนี่ยควรสุ่มตัวละครอะไร และควรเลือกตู้ตัวละครแบบไหน อันดับแรกครับ เพื่อนๆจะต้องดูก่อนว่าเราเนี่ยจะจัดทีมแบบไหน เพราะว่าแต่ละตัวละครจะมีสายแตกต่างกัน ถ้าเป็นตัวละครตัวนี้นะครับผมนี่จะเป็นสายต่อย ตัวนี้สายทะลวงนะครับ ตัวนี้สายฟันดูจากสัญลักษณ์ได้ ต่อย ส่วนนี้ก็เป็นอีกสายหนึ่งครับผมนี่กดเข้าไปดูได้เลยนี่ทะลวงเหมือนกันเห็นไหมทะลวงแล้วก็ฟัน ซึ่งแต่ละตัวละครจะมี tier list ที่แตกต่างกัน แต่ถ้าพูดถึงตัวละครที่อยู่ใน tier S กันนะครับผมนั่นก็คือตัวละครตัวนี้ครับอยู่ในสายฟันนะครับสำหรับตัวละครอุราฮาร่าครับตำแหน่งสนับสนุนถามว่าทำไมตัวอุราฮาร่าครับถึงอยู่ในตำแหน่งสนับสนุน เพราะว่าในส่วนของ skill อุราฮาร่าจะมีการเพิ่มนะครับ damage critical ทั้งทีมนะครับระยะเวลา ยี่สิบห้า วิไอเนี่ยโคตรนาน แล้วก็ในส่วนของ passive เนี่ยก็จะเป็นการเพิ่มพลังโจมตีของทั้งทีมเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้า วินาทีซ้อนทับกันอยู่ที่ สาม ชั้น เรียกง่ายว่ามันเป็นตัวซับ damage นั่นเอง แต่ไม่ได้แค่ซับธรรมดา ตัวเขาเนี่ยสามารถทำ damage ใส่ศัตรูได้อีกด้วยนะครับ ก็เป็นตัวละครหนึ่งที่ควรมีในทีมของสายฟันนั่นเอง เมื่อพูดถึงทีมสายฟันแล้วนะครับ อีกหนึ่งตัวละครที่ขาดไม่ได้เลยนะครับผมนั่นคือตัวละครเบียคุยะ แต่ในส่วนของตัวละครเบียคุยะครับจะมาในตำแหน่งของยุทธศาสตร์นะครับหรือว่าการวางกลยุทธ์ของทีมสายฟัน เพราะว่าในส่วนของตัวละครเบียคุยะครับถ้าพูดถึง skill แล้วนะครับตัวเขาเนี่ยก็จะเป็นการสร้าง damage ใส่ศัตรูครับแต่ต้องบอกเลยว่าเขาจะมีเอฟเฟกต์การโจมตีที่แตกต่างจากตัวละครตัวอื่นนะครับผมแล้วก็ถ้าไม่ตายเนี่ยก็จะรุนแรงแล้วก็จะมีระยะเวลาการโจมตีใส่ศัตรูทุกครั้งในการโจมตีครับก็จะมีการเก็บ stack ไปในตัวด้วยนะครับแล้วก็การที่ passive เขาอะหลังจากการที่เราปล่อย skill แต่ละครั้งเนี่ยเขาจะมีการ buff damage ของ skill ในการปล่อยครั้งต่อไปเนี่ย ยี่สิบ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่เอฟเฟกต์เนี้ยครับอยู่ที่ประมาณ สามจุดห้า วินาที สูงสุดอยู่ที่ประมาณ สี่ stack นะครับ สามารถสะสม stack ในการโจมตีได้ และตัวที่ควรเอามา combo ในส่วนของทีมสายฟ้านะครับผมนั่นคืออิจิโกะร่างบังไคสำหรับตัวละครอิจิโกะร่างบังไคนะครับผมก็จะเป็นตัวโจมตีหรือว่า ดี พี เอส หลักของทีมนั่นเอง เพราะว่าในส่วนของ skill ครับเขาสามารถ reset cooldown ของ skill การต่อสู้ ถ้าอยู่ในสถานะกลายเป็น Hollow นะครับต่อเนื่อง สิบ วินาที ซึ่งสถานะนี้ครับ เมื่อปล่อย skill ท่าไม้ตายแล้วอิจิโกะจะเข้าสู่สถานะนี้ทันทีนั่นเองนะครับผมอันนี้ผมว่าน่าสนใจในส่วนของ skill ท่าไม้ตาย ในส่วนของ skill ต่อสู้นะครับก็จะมีการโจมตีศัตรูระยะไกลไปยังเป้าหมายครับ โดยที่จะทำอยู่ที่ประมาณ สองร้อยสามสิบสองเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตี และติดสถานะเทสึกะนะครับผม ซึ่งไอสถานะเทสึกะเนี่ยจะทำให้เป้าหมายการโจมตีนะครับแยกย่อยนะครับของอิจิโกะเล็งศัตรูที่ติดสถานะก็คือเรียกไงว่า ถ้าติดปุ๊บต่อให้ศัตรูอยู่ฝั่งไหนอยู่ซ้ายอยู่ขวา skill จะเลี้ยวไปหาศัตรูตัวนั้นทันทีอันนี้ถือว่าน่าสนใจ passive ครับก็จะมีคุณสมบัติของเทสึกะนั่นเองครับที่เป็น skill ติดตัวของอิจิโกะเรียกง่ายๆว่าเป็น skill ล็อกเป้า ถ้าเราจะเล่นในส่วนของสายฟันนะครับก็สามารถเล่นเซตนี้ได้ แต่ถ้าแบบเอ้ยพี่ผมอยากเล่นสายอื่นอ่ะตัวสายอื่นมี tier อะไรที่น่าสนใจกันบ้างครับก็จะมีในส่วนของสายทะลวงนะครับทะลวงก็จะมีตัวละครที่น่าสนใจหลากหลายตัวละคร แล้วก็เป็นตัวละครที่คิดว่าน่าจะหาไม่ยากนะครับนั่นคือตัวแรกครับนี่โทเซนนะครับสำหรับตัวละครโทเซนก็จะอยู่ในตำแหน่งของทีมสายทะลวง เพราะว่าในส่วนของทีมโทเซนนะครับเราสามารถเอาในส่วนของตัวละครอุราฮาร่าเนี่ยมา combo ได้ เพราะว่าโทเซนนะครับมาในตำแหน่งของยุทธศาสตร์นะครับ skill ของเขาเนี่ยแต่ละ skill เนี่ยก็จะมีการมอบสถานะนะครับเป็นโบนัส damage ของสายทะลวงเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ให้ทั้งทีม ตามค่าเริ่มต้นไอ้นี่ผมว่าค่อนข้างน่าสนใจ แล้วก็จะมีเอฟเฟกต์เทียบเท่าการโจมตีทั้งครั้งที่ สี่ ของการโจมตีปกติ และมีการรับ skill สนามนะครับเพิ่ม ยี่สิบห้า แต้มอันนี้ผมว่ามันค่อนข้างโกงนะสำหรับท่าไม้ตาย อารมณ์คล้ายๆว่าเราสร้างอาณาเขตในการโจมตีศัตรูและในส่วนของ skill ไม้ตายในการทำ damage เนาะก็จะมีติดสถานะแผลเป็น ซึ่งสถานะนี้ครับจะสร้าง damage แก่ศัตรู สองเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีทุกๆวินาทีสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบ stack นะครับมันจะติดประมาณ ห้า ชั้นต่อเนื่องสิบวิเรียกง่ายว่าเป็นสายแบบ dot นะครับสาย damage dot สายเผาอะไรประมาณนี้ที่จะทำให้ศัตรูเนี่ยโดน damage เรื่อยๆ แล้วก็ทั้งสอง skill ครับก็มีในส่วนของการติดสถานะของศัตรูด้วย ผมรู้สึกว่าไอ้ skill พวกนี้แหละ มันค่อนข้างที่จะน่ากลัวแล้วก็ค่อนข้างโกงสำหรับตัวละครโทเซนนั่นเอง ซึ่งตัวละครเขาอยู่ใน rank S นะครับเพื่อนๆ ตัวละครต่อมาครับที่อยู่ใน rank S นะครับผมจะอยู่ในสายทะลวงเช่นเดียวกันครับ ก็มาในรูปแบบของ damage ครับ อีคาคุเนี่ยที่ผมว่าน่าสนใจก็คือว่าเขาเนี่ยจะมีการสร้าง damage ใส่ศัตรูครับ แล้วก็ตัวเขาเนี่ยจะเข้าสู่สถานะบังไคต่อเนื่อง สิบสี่ วินาที ซึ่งผมว่าไอ้นี่แหละคือความน่าสนใจของตัวละครเนาะ แล้วก็การต่อสู้กับศัตรูเนี่ยเขาจะมีการเพิ่มสถานะแผลเป็น แต่ต้องบอกกันเพื่อนก่อนว่า มันเป็นสถานะแผลเป็นในการติด stack ก็อารมณ์ประมาณว่าเอามา combo กับทีมสายทะลวงได้ ไม่ว่าจะเป็นตัวนั้นจ่ายหรือว่าตัวเขาจ่ายเนี่ยก็สามารถติดสถานะได้ และ damage ทะลวงที่ตนเองสร้างเพิ่มขึ้นเนี่ย สามเปอร์เซ็นต์ สูงสุดประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้แหละคือความน่ากลัว การโจมตีปกติครับก็จะเป็นการสร้าง damage สูงสุด ห้า ครั้งในการโจมตีศัตรูโดยที่พลังโจมตีโดยรวมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองร้อยหกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีนั่นเองนะครับผมเรียกง่ายๆเลยครับว่าเป็นการเอามาเล่น combo ที่น่ากลัวมากๆครับของทีมสายทะลวงนั่นเอง ตัวละครต่อมานะครับตัวนี้ก็จะอยู่ใน rank ที่ลดระดับลงมานะครับผมนั่นคือทีมของสายต่อยนะครับผมนั่นคือโยรุอิจินะครับซึ่งบอกเลยว่าถ้าเป็นภาคอื่นเนี่ยผมจะหาตัวละครนี้แน่นอนนะครับเพราะในส่วนของตัวละครโยรุอิจิครับในส่วนตัวละครนี้จะเป็นสาย ดี พี เอส หรือว่าสายโจมตี เพราะว่า skill เนี่ยก็จะเป็นการโจมตีเป้าหมาย ซึ่งแต่ละ skill เนี่ยจะโจมตีได้แรง และระหว่างนั้นครับพลังโจมตีของเขาเนี่ยจะเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ อัตรารับแรงดันวิญญาณเนี่ยจะเพิ่มขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งบอกเลยครับว่าทุกการต่อยหรือว่าการทำ skill เนี่ยก็จะมีการเก็บ stack แล้วก็เพิ่ม buff ต่างๆให้กับตัวละครตัวเอง และในส่วนของการเพิ่ม buff เนี่ยมันทำให้เขาสามารถปล่อยแรงดันวิญญาณเนี่ยได้ง่ายขึ้น และแต่ละ skill จะทำ damage ใส่ศัตรูเหมาะสำหรับตัวละครที่เป็นสาย ดี พี เอส นะครับ แล้วก็ถ้ามีตัวละครมา combo เนี่ยบอกเลยว่า โอ พี มากๆครับ แล้วก็ตัวละครที่ควรเอามา combo นะครับผมนี่ นั่นคือ โคมามุระนั่นเองนะครับอยู่สายต่อยเช่นเดียวกันในตำแหน่งของยุทธศาสตร์ส่วนใหญ่แล้วตัวละครตำแหน่งยุทธศาสตร์นะครับจะเป็นตัวละครประเภทสายสนับสนุนนะครับมันไม่ได้เหมือน support ที่เอามา buff เอา buff เอา heal อะไรเงี้ยแต่จะเป็นการเพิ่ม area ทำ area ให้ตัวละครทีมเราเนี่ยเก่งได้มากขึ้น เพราะว่าเมื่อเปิดใช้สนามครับเขาจะสามารถโจมตีศัตรูแบบ เอ โอ อี หรือว่าวงกว้าง และก็ทีมสายต่อยทุกตัวครับทำ damage แรงขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับบอกเลยว่า ติดด้านไหนไปต่อได้เลย แล้วก็จะมีคุณสมบัติในการสั่งสมพลังนะครับผมที่จะเอาไว้ปลดปล่อยในการโจมตีศัตรูได้นะครับผมว่าเอาจริงๆนะแค่สร้าง area ได้ก็ค่อนข้างโกงแล้ว แล้วก็ skill ในการเอาตัวรอดก็ค่อนข้างสูงนะครับเหมาะสำหรับการเอาไว้เล่นแต่ละทีม แต่ในส่วนนี้ครับก็อยู่ที่เพื่อนๆจะเลือกตัดสินใจนะว่าจะเลือกเล่นทีมสายประเภทไหนนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นเหล่าตัวละครที่มีให้เราเลือกในช่วงต้น แล้วเราเนี่ยจะเลือกตัวละครแบบไหนดี ที่จะทำให้เราสามารถเล่นได้ง่ายนะครับต้องบอกกับเพื่อนเลยนะครับ step แรกครับแนะนำว่าให้เพื่อนเนี่ยสุ่มในส่วนของตู้ standard กันก่อนนะครับแล้วก็ดูว่าการสุ่มตู้ standard ของเพื่อนเนี่ยจะออกตัวละครอะไร ถ้าเป็นตัวละครที่เราต้องการเล่นได้เลย แต่ถ้ายังไม่ใช่ตัวละครที่เราต้องการก็สามารถรี ไอ ดี ได้ และเมื่อได้ตัวละครตัวนั้นแล้วครับเราแค่หาตัวละครตัวต่อไปที่จะเอามา combo กับเขา อย่าเพิ่งโฟกัสในการปลดดาวนะครับเอาตัวละครมา combo ในทีมทำให้ทีมของคุณเนี่ยเป็นทีม standard เริ่มต้นของการเล่นก่อนนะครับหลังจากนั้นค่อยโฟกัสปลดดาวของตัวละครตัวนั้นน่ะตามหลังก็ยังไม่สาย ส่วนใครที่รู้สึกว่าเอ้ยได้ตัวละครเริ่มต้นที่ต้องการแล้ว สามารถไปปิดจบที่ตัวละครอิจิโกะร่างบังไคก็ได้เช่นเดียวกัน เพราะทางตู้ครับก็จะมีการการันตี แปดสิบ roll ให้กับเพื่อนๆเช่นเดียวกันนะครับ โอเคครับเมื่อเพื่อนๆพอเข้าใจแล้วนะครับ เราทำการสุ่มกาชากันเลยดีกว่า ไป ลักษณะ cutscene เนี่ยมีทั้งหมด ยี่สิบ ใบนะครับ ไม่แน่ใจว่า สิบ roll เราจะออกหรือเปล่า หรือว่าเราจะต้องรีกี่จอนั่นเองนะฮะ บังไคไว้เนี่ย โอ้โห แต่เอาจริงนะ อลังการมาก นี่ อันนี้ อันนี้เหมือนได้เศษตั๋วอยู่นะ น่าจะเป็นแค่ท่า ท่าโจมตี ปัดป้อง รูปแบบการต่อสู้ อ่า ได้ เอส อาร์ อันนี้การันตีอยู่แล้วนะครับ ตัวเกมให้กับเรา ก็เป็น เอส อาร์ หนึ่งตัว ไปครับ สุ่มกันต่อ ทุกการสุ่ม สิบ ครั้งครับ เราจะลดไปประมาณ สอง ใบครับ อุ้ย มีใส่หน้ากาก เฮ้ย เอาว่า เอาว่า บังไค เอส เอส อาร์ มาแน่ๆ ถ้าเป็นแบบนี้ cutscene ไม่คุ้น อาจจะมี เอส เอส อาร์ มา อันนี้ เอส อาร์ แล้ว ต่อไป เอส เอส อาร์ แน่ๆ ดูว่าได้ตัวละครอะไร เฮ้ย อันนี้เป็น skill นะครับ หรือว่าได้ skill วะ เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว ซุนโค เรียบร้อย <laughs> อยากได้น้องเริ่มต้นเกมจัดให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่ไง มาจริงๆนะครับ โยรุอิจินะครับ ทีมสายต่อย เฮ้ย หรือว่าผมจะเล่นสายต่อยเดี๋ยววะ <laughs> เฮ้ย ไม่แน่ ไม่แน่ เก็บไว้ก่อนนะครับ ไอ ดี กำลังสวย แล้วก็เราสามารถสุ่มต่อได้นะ อ่ะ สุ่มต่อไป ปุ๊บ เผื่อได้ตัวละครมาเพิ่มอีกหนึ่งตัวละครครับ ดูที่หน้ากาก อ่า ไม่ได้ใส่หน้ากาก ถ้าไม่ใส่หน้ากากก็คือไม่ได้นะครับผม skip ได้เลย นี่เห็นไหม ถ้าไม่ใส่หน้ากากไม่ได้ แต่ถ้าใส่หน้ากากแสดงว่าได้ เมื่อผมได้ตัวละครโยรุจิแล้ว ถ้าผมจะเล่นในส่วนของทีมต่อยครับ ปรารถนาผมก็จะมาเลือกตัวละครนี้ ปุ๊บ เพียงเท่านี้ครับ เราที่เหลือเอากาชามาลงกับตู้นี้ต่อได้เลย เราจะสามารถเล่นเกมเนี่ยได้ง่ายขึ้น ส่วนใครรู้สึกว่า เอ้ยพี่ผมเนี่ยยังไม่อยากได้ตัวละครแบบนี้นะครับ อยากจะหาตัวละครอื่นๆ เพื่อนๆสามารถ รี ไอ ดี ได้เลยนะครับผมก็ไปที่ตั้งค่านะครับผมอื่นๆนะฮะ นี่ออกจากระบบนะครับ สามารถออกจากระบบหรือว่าใครที่อยากจะเชื่อมบัญชี สามารถกดเชื่อมต่อบัญชีตรงนี้ได้เลยนะครับ อยากผูกกับอะไรสามารถผูกได้ ลบบัญชีโดยการกดล็อกเอาท์ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นการรีเซ็ต ไอ ดี ทันที แล้วเพื่อนๆจะต้องไปทำการเล่นใหม่นะครับผมสำหรับวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันไว้ด้วย ไว้ใน part ต่อไปเราจะมาแนะนำการจัดทีมแต่ละสายว่า แต่ละตัวควรอยู่ในทีมสายอะไร เพื่อให้ไม่พลาดอย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ